ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ เอาละครับสวัสดีครับผม Nut Noodles นะครับกับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball 2023 ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมากดกาชาสักเล็กน้อยครับ เป็นตู้ Show Time นะ ตอนแรกก็คือไม่สนใจแล้วว่า Show Time จะเป็น ตัวอะไรต่อไปนะครับ เพราะว่าพอกดไปเนี่ยสัปดาห์ต่อไป ฟอร์มการเล่นเนี่ยมันจะเป็นตามสัปดาห์นะ มันจะไม่ได้บีตลอดเหมือนพวกตำนานนะครับ และสุดท้ายนี้ ไอตัว Show Time เนี่ยดันมีเอแดมิลันเตานะครับ แล้วผมก็เชียร์เรอัลมาดริดด้วยนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ขึ้นมานะครับ ก็เลยอยากกดนะครับ ได้ไหมก็ไม่รู้นะถ้าได้สักตัวหนึ่งก็พอละ ถึงจะไม่ใช่มิลันเตาก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า save ทองไว้ดีกว่านะ จัดไปครับ เดี๋ยวมาใส่สูตรกันสักหน่อยดีกว่าครับ ก็คือกดหน้าการ์ดแล้วก็เลื่อนๆอะไรประมาณนี้ครับ นะทีอาโกก็ดีนะ แต่ทีอาโกมันจะมีแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าไอทีอาโกเนี่ย ไอ stat ของเขาใน 97 ใช่ไหม แต่พอเราเอาไปใส่ boost team เนี่ยจะเป็น 98 นะครับ เพราะว่าผมดูใน eFootball Hub มานะอ่ะจัดไปใส่สูตรไปเรื่อยๆก่อนครับ พอเห็นหน้าฟานไดแล้วแบบ ไอ อะไรนะลิเวอร์พูลกับแมนยูอ่ะ ผมนั่งดูใช่ไหมผมก็นึกว่าเอาพูดจากใจนะผมไม่ได้เชียร์ทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนยูนะแต่ผมก็นั่งดูแหละแต่ ในความคิดของผมอะสกอร์น่าจะไม่ห่างกันมาก ผมคิดว่าแมนยูจะชนะด้วยซ้ำนะชนะประมาณ 2-0 ไม่ก็ 2-1 นะครับหรือว่า 1-0 เนี่ยแหละ โอ้โหสกอร์อย่างไหลเลย <laughs> ผมดูผมยังแปลกใจอ่ะคือแบบเฮ้ยลิเวอร์พูลแม่งสวนโคตรคมเลยเอาจริงนะ ไปเรื่อยๆก่อน ไปที่900ทอง แล้วก็รอบต่อไป นะบุยได้ฮาแวกด้วยฮาแวกตัวธรรมดา ปุ๊บใส่สูตร หลอกล่อสักหน่อยครับ โอเค มาละเรียบร้อย ยังไง มิลันเตาปะเนี่ย โอ้โหพรีเมียร์ลีกว่ะไม่ฟานไดก็เทียโกดูทรงกันนะ ได้ทั้งคู่เลยไหมเหมือน ตอนที่แล้ว <laughs> ได้ Show Time 2ตัวนะครับ โอ้โหเทียโกโอเค ดีอยู่ดีอยู่เทียโก stat ดีมากครับแต่ว่าเขาจะวิ่งช้าหน่อยนึงนะในที่ผมไปดูใน eFootball Hub เนี่ย โอเคได้เทียโกครับ การ์ด Show Time ที่เป็นกองหลังเนี่ยมันก็มี skill เฉพาะตัวเหมือนกันนะเป็น skill ใหม่อ่ะคือจะช่วยในการอะไรนะเคลียร์บอลแบบลูกผาดโผนอ่ะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันประมาณว่า เวลาอยู่ตำแหน่งแบบที่ไม่ใช่แล้วจะใช้เท้าเคลียร์บอลในตำแหน่งอันตรายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไง คือช่วย เพิ่มในการป้องกัน มากดอีกสักหน่อยครับผมไปเล่นอีเวนต์จนได้กด Player of the Week ฟรีมาละ ส่วนตัวตู้นี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ เพราะว่า เดลิกของไบเยิร์นเนี่ย ผมรู้สึกว่าไอตัวธรรมดายังป้องกันดีกว่านะ เดลิกตัวธรรมดาไอตัวในไม่ใช่ตัวธรรมดาไอตัว Player of the Week เนี่ย stat น้อยมากนะครับ มังโมอย่างเงี้ย ตัวธรรมดายัง stat เยอะกว่าเลยนะ แต่อันนี้มา 95 นะครับ คือ พลังมันดูน้อยนะ แล้วผมมีบังโมไอ้ดาร์บี้เดย์อยู่แล้วไง ไป ไม่รู้ตัวอะไรวะ ไปก่อนกด อ่ะพรีเมียร์ลีก บังโมป่ะวะ ใช่ยิงด้วยมังโม <laughs> โอเค โอเคครับ ได้บังโมครับ บังโม <laughs> โอเค ได้บังโม แล้วทีนี้ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เป็นการรีวิวตัวละครนี่แหละ น่าจะเป็นทีอาโกกับมังโมนะ โอเค ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ